การสื่อสารแบบยัดเยียดมักลงเอยด้วยการพังไม่เป็นท่า จริงๆแล้วอะค่ะ การสื่อสารคุณอย่าลืมนะว่ามันมีสองฝั่งเนาะก็คือฝั่งผู้ส่งสารกับฝั่งผู้รับสาร คือคนพูดคนส่งสารน่ะก็อยากที่จะแบบเอ้ยเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคิดที่ตัวเองรู้ที่ตัวเองวางแผนหรือว่าที่ตัวเองแบบตั้งเป้าหมายอะเอาไปยัดที่คนอื่นต่อ โดยที่ไม่ได้แบบเอ้ยคิดว่าคนที่ฟังอยู่อะค่ะ เขาพร้อมฟังไหมในฐานะผู้ส่งสารเราต้องมีสามรู้หนึ่งค่ะ รู้จักเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ฟังของเรา แน่นอนแหละถ้าคุณไปใช้ศัพท์วิชาการกับการคุยกับชาวบ้านอะชาวบ้านไม่เข้าใจแน่นอนอันนี้ค่ะเป็น gap ที่ผู้ประกอบการ ซี อี โอ หรือคนที่ทำงานในสาย specialist เนอะก็คือมีรู้เยอะอะพูดศัพท์วิชาการหรือศัพท์จากัวอะไรต่างๆ แล้วทำให้คนทั่วไปอะไม่เข้าใจ รู้ที่สองค่ะ คือรู้เนื้อหาว่าเนื้อหาของเราหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะพูดอะค่ะเหมาะสมกับระดับความคิดของกลุ่มผู้ฟัง หรือระดับข้อมูลของกลุ่มผู้ฟังมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเออเขารู้เรื่องนี้อยู่แล้วเป็นแบบเออสมมติเนาะเราเอาไปงานไปนำเสนอกับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาแล้วแบบเอ้ยเขารู้เรื่องพวกนี้การ manage การจัดการรู้โครงการมาตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนอยู่ละไปถึงเราพูดสรุปแล้วก็ take action ต่อไปได้เลยว่าเออเราต้องการทรัพยากรอะไรให้ช่วย support แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปคุยกับระดับ operation ที่แบบเป็นน้องน้อยมากอย่างเงี้ยค่ะ คือแน่นอนแหละเขารู้ในฝั่งของการทำงานของเขา มันมีปัญหาอะไร มันมีรายละเอียดยังไง แต่การที่คุณจะเอาเรื่องของการ management การวางแผนงานเชิงลึกอย่างเงี้ยไปให้น้องๆทำโดยที่คุณไม่ได้บอกข้อมูลมาก่อนล่วงหน้า หรือว่ามีการเตรียมข้อมูลมาให้น้องก่อน เขาก็อาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ก็ได้ หรือว่าคุณทำในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลสู่ Public เนอะสู่สาธารณชน คุณก็อาจจะต้องใช้ศัพท์ชาวบ้านมากๆ หรือที่มั่นใจว่าเอ้ยคนที่แบบไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย สามารถเข้าใจได้ง่าย พยายามหลีกเลี่ยงภาษาที่ specialist อะรู้ที่สามรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะว่าเออในงานงานหนึ่งที่ทำเนี่ยหรือดีลดีลหนึ่งที่เราจะกำลังจะคุยหรือสื่อสารกันเนี่ยทำยังไงให้ฟังหรือคนที่เข้าประชุมเองเนี่ยเขาอยากทำตามเราหรือเขาอยากช่วยมีส่วนร่วมกับงานนี้เนี่ยคุณก็ต้องใช้เรื่องของ win win solution เนอะว่าเออองค์กรได้อะไร คนทำงานได้อะไรว่าเสียสละใช้ไม่ได้สำหรับทุกคนนะสำหรับบางคนเนาะมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญอันดับสองที่แบบว่าเออเขาทำมาเพื่อหาเลี้ยงชีพ แล้วก็เขาก็มีส่วนอื่นที่ต้องดูแลและบริหารมากกว่าชีวิตการทำงาน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปสื่อสารกับใครโน้มน้าวกับใครหรือว่าใส่ข้อมูลอะไรให้ใครก็แล้ว แต่อย่ายัดหรือใส่รายละเอียดข้อมูลทุกอย่างลงไปในครั้งเดียว ลองวางแผนเป็นระยะดูว่าเอ้ยเราสามารถแบ่งข้อมูลให้เขาทำความเข้าใจก่อนก่อนที่เราจะสื่อสารกันได้ไหมถ้าคุณพยายามจะยัดทุกอย่างในครั้งเดียวนะบอกเลยว่าประสิทธิภาพต่ำแน่นอน ผู้ฟังเขาไม่ได้มีความอดทนฟังเรามากขนาดนั้น แม้เขาจะทำเป็นฟังนะ แต่ว่าในสมองเนี่ยค่ะ มัน blank ไปละ เพราะฉะนั้นก่อนสื่อสารกับใครอย่าลืมสามรู้รู้คำพูด รู้เนื้อหาและรู้เขารู้เราสื่อสารด้วย win win solution นะคะ และถ้าชอบเนื้อหาแนวการพัฒนาตัวเอง และอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างสันติ กดติดตามไปไว้นะคะ